เปิดตำนานเป้าเก็งเต๊งบ่อนไก่ เรื่องที่ 26 กุ๊กเส้าหลินกับเทศกาลแห่งการนัดพบ สหายเอ๋ย งานกินผักกินเจใกล้จะถึงแล้ว เป็นที่ปิติชื่นชมกับเทศกาลนี้ ตรงที่สมาชิกของแต่ละสำนักต่างออกข่าวประชาสัมพันธ์ ผ่านจอแก้วเล็กนี้ กล่าวได้ว่าเป็นเทศกาลแห่งจุดนัดพบ สมาชิกของแต่ละสำนักจะได้เตรียมตัวกันมาเพื่องานนี้อย่างตั้งอกตั้งใจ ปีละครั้ง หวนให้รำลึกและสำนึกในพระคุณของศิษย์เส้าหลินใต้ ต้องจากบ้านทิ้งเมือง หนีออกสู่ประเทศต่างๆโพ้นทะเล โดยเฉพาะเมืองสยามนี้ได้นำมรดกทางวัฒนธรรมและประเพณีมาฝากไว้ คือเทศกาลกินผักกินเจ เป็นที่แพร่หลายเพิ่มขึ้นทุกปี ขอฝากไว้เป็นอนุสรณ์แห่งความจำว่าศิษย์เส้าหลินใต้ทั้งหมดที่หนีออกจากโพ้นทะเลนั้น มีความรู้ความสามารถทุกๆด้าน ทั้งทางโลกและทางธรรม มีภูมิปัญญาทางพุทธศาสนา ทางเต๋าแห่งธรรมชาติ และจิตสำนึกในหน้าที่ของสังคม ทั้งหมดทั้งสิ้น ที่เป็นเช่นนี้ ศิษย์เส้าหลินที่ต้องหนีมานี้ ก่อนจะออกบวชเพื่อหนีราชภัยนั้น มีความรู้มากมายแน่นอน แต่เมื่อถึงวิบากกรรม หมดบุญ จนต้องหนีจากสำนักเป็นถาวร ที่มาเมืองสยามนั้น ทุกคนมาตายที่เมืองสยามกันหมดทุกคน ด้วยความรู้มากมายนั้น ทางสำนักเส้าหลินได้วางแผนล่วงหน้าไว้เป็นระบบ และที่ชัดเจนคือ วัฒนธรรมจีนที่มีคุณค่าทางจิตใจ การผูกมิตรไมตรี และการสร้างอาณาจักรใจแห่งเมตตากรุณาที่เกิดขึ้น เริ่มจากพิธีกรรมที่รู้จักว่าพิธีถือศีลกินผักของภาคใต้ และพิธีถือศีลกินเจของภาคกลาง ทั้งนี้มาจากรากเดียวกันด้วยกาลเวลาที่ต่างกัน ขอฝากไว้เพื่อการศึกษา และย้อนรอยกลับไปหาราก จึงขอแชร์มา เรื่องการเตรียมงานก่อนวันกินเจ จากสมาชิกสหายเอ๋ย ลูกหลานไทย มีความสนใจเรื่องเซน เรื่องพระโพธิธรรม และในที่สุดได้มาด้วยจิตอาสา ช่วยงานครัวของโรงเจ ของพุทธสมาคมเป้าเก็งเต๊งบ่อนไก่กรุงเทพ ตั้งแต่ปีที่แล้ว และพอใจที่จะใช้ชื่อว่ากุ๊กเส้าหลิน อมิตพุทธ ด้วยไมตรีจิต ส.ธโนฆาภรณ์ 4 ตุลาคม 2563 เวลา 13:17 น.